สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะพี่ วันนี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่สามสิบเก้าแล้วนะคะ เหมือนเดิมจ้า วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นพระเหรียญจ้ะพี่จ๋า พระเลี่ยมกรอบ เลี่ยมกรอบสิบองค์นะคะ แล้วก็เป็นพระเหรียญนะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด สามสิบ กว่ารายการนะคะพี่ ช่องทางการติดต่อค่ะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ วาย โอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ วาย โอ นะคะพี่ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลยนะคะ น้องอายพระบ้าน อี พี ที่ สามสิบเก้า สี่ร้อย บาทกับ สามร้อย บาทนะคะพี่จัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจ้ะพี่จ๋าเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ ขออนุญาตซูมจ้า อ่ะ รายการที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋าพระเลี่ยมกรอบ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบ สี่ร้อย บาทนะคะพี่รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบ สี่ร้อย บาทนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทัน ขอรูปภาพเพิ่มเติม แอด ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ รายการที่หนึ่ง เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ พี่มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะคะ วัดพระญาตินะคะ พี่รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สอง รับชมไม่ทันพี่ๆทักแชทได้เลยนะคะ แอดไลน์ได้เลย รายการที่สอง หลวงปู่ทวดค่ะพี่ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สองนะคะ ด้านหลังจะเป็นสถูปหลวงปู่ทวดนะคะพี่ ปีศูนย์เก้าจ้ะพี่จ๋า รายการที่สองนะคะ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิม น่าจะพิมพ์พุทธซ้อนนะคะพี่ ผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สาม พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่รายการที่สามจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวสองนี่อ่ะ เนื้อหาตามรูปเลย ต่อไปค่ะ รายการที่สี่ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ปีสองสี่แปดสามจ้ะพี่จ๋า ปีสองสี่แปดสามนะคะ ประมาณนี้เลย รายการที่สี่นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ห้า เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี รายการที่ห้าจ้ะพี่ ขึ้นแปดค่ำเดือนห้านะคะ ปีหนึ่งแปดจ้ะพี่จ๋า อายุครบแปดสิบเก้าปีนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่หก รายการที่หก เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่ ปีสองสี่แปดสี่จ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม รายการที่หกจ้ะพี่ ลาภผลพูนทวีนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดจ้ะพี่จ๋า เหรียญ ไม่ใช่เหรียญ <laughs> ขออภัยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะ รายการที่แปดจ้ะพี่ สมเด็จจิตรลดานะคะ พระสมเด็จจิตรลดารายการที่แปด ต่อไปค่ะ รายการที่เก้าจ้ะพี่จ๋า รายการที่เก้า เหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์จ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันปีสองพันห้านะคะ นครศรีธรรมราชจ้ะพี่จ๋า รายการที่เก้า นครศรีธรรมราชนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบจ้ะพี่ รายการที่สิบเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้จ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จ้ะพี่ รายการที่สิบนะคะ อ่า รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบ สี่ร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาทแล้วนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะพี่ จังหวัดชัยนาทนะคะ อายุครบเจ็ดสิบสามปีจ้ะพี่จ๋า รายการที่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อกวย เหรียญจตุบจตุรพิธพรชัยนะคะพี่ เหรียญจตุรพิธพรชัย รายการที่สิบเอ็ดจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่สิบสอง เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม รายการที่สิบสองจะด้านหลังจะประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะรายการที่สิบสามจ้ะพี่จ๋า เหรียญกรมหลวงชุมพรข้าวหลามตัดค่ะพี่ เหรียญกรมหลวงชุมพรข้าวหลามตัดนะคะ รายการที่สิบสาม ต่อไปค่ะรายการที่สิบสี่จ้ะพี่จ๋า รายการที่สิบสี่ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกปีสามหนึ่งจ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกปีสามหนึ่งนะคะ จังหวัดอยุธยา รายการที่สิบสี่ ประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะรายการที่สิบห้าจ้ะพี่จ๋า เหรียญท่านเพชรค่ะพี่ ท่านเพชรวัดศรีเวียงชัยยาจ้ะพี่จ๋ารายการที่สิบห้านะคะ เหรียญพ่อท่านเพชรจ้ะพี่ ด้านหลังประมาณนี้เลยจ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบหก เหรียญหล่อหลวงพ่อกันวัดพญาตจ้ะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อกันวัดพญาตค่ะพี่ รายการที่สิบหกนะคะ หนูได้มาสองเหรียญจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดค่ะ หลวงพ่อกันอีกหนึ่งเหรียญจ้ะพี่ หลวงพ่อกันอีกหนึ่งเหรียญรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ ปีสองสี่เจ็ดสามจ้ะพี่ ปีสองสี่เจ็ดสามนะคะ รายการที่สิบแปดจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีศูนย์สามจ้ะพี่ อายุครบแปดสิบสองปีนะคะ รายการที่สิบเก้าจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบจ้ะพี่ รายการที่ยี่สิบ เหรียญ เขาเรียกอะไรอะ เหรียญพระเหนือพรหมจ้ะพี่ พระเหนือพรหมนะคะ น่าจะหลวงปู่ดูนะพี่เนาะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของหลวงปู่ดูค่ะพี่ พระเหนือพรหมนะคะ เหรียญหล่อพระเหนือพรหมรายการที่ยี่สิบ ถ้าจำไม่ผิดเป็นหลวงปู่ดู ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ต่อไปจ้ะพี่จ๋ารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงปู่โตะค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่โตะค่ะ เหรียญเสาห้าหลวงปู่โตะ เหรียญหนูว่าขนาดจะเท่าๆกับเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โตะค่ะ ขนาดเท่ากันนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสอง เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโร วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครจ้ะพี่จ๋า ปีศูนย์เจ็ดนะคะ รุ่นแรกสิทธอสร้างถวายนะคะ สิทธอสร้างถวาย รายการที่ยี่สิบสองจ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสาม สักครู่นะคะ รายการที่ยี่สิบสาม เหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิตินะคะพี่ปีสองอายุสองหนึ่งนะอืมขออภัยค่ะ อายุแปดสิบสองค่ะ อืม จะรีบไปไหนเลย <laughs> รายการที่ยี่สิบสามค่ะ หลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง รายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่อืม รายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยจริงๆค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่หลวงปู่โตะเมื่อกี้นะคะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะอืมจะรีบไปไหน เหรียญอายุยืน หลวงปู่ศรีอ่ะ รายการที่ยี่สิบสี่เหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีปีหนึ่งเจ็ดจ้ะพี่จ๋า วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี หลวงปู่ศรีจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้า เหรียญหลวงพ่อลี เหรียญหลวงพ่อลีจ้ะพี่รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ปีศูนย์สามจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อลีปีศูนย์สามรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหก เหรียญ หลวงพ่อจงหรือเปล่าหรือหลวงพ่อขัน เหรียญหลวงพ่อ เดี๋ยวนะคะ หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อจงมั้ง หนูก็ มันมันอ่านไม่ออกอะค่ะพี่ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบหกไม่ทราบนะคะพี่หนูถ้าจำไม่ผิดหนูว่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อจงอะพี่ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะพี่จ๋าปีสองสี่หกหกนะคะ หลวงปู่สุขจ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองมาค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองมาจ้ะพี่จ๋ารายการที่ ยี่สิบแปดนะคะวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะพี่ปี หนึ่งแปดจ้ะพี่จ๋า ปีหนึ่งแปดนะคะเหรียญหลวงพ่อทองมา รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเก้า เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรายการที่ยี่สิบเก้าจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบ เหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ เมือง ฉะเชิงเทราค่ะ รายการที่สามสิบหลวงพ่อโสธรนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อโสธร ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะพี่ รายการที่สามสิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อจง เหรียญหลวงพ่อจงนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสอง เหรียญหลวงพ่อทาค่ะพี่ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ รายการที่สามสิบสอง ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสามค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ รายการที่สามสิบสามเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปีสองหนึ่งจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสี่ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามบ้านแคนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยบ้านแคนะคะ รุ่นสร้างอาคารเรียนนะคะพี่ปี สี่แปดนะคะ รายการที่สี่สิบสี่ ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบห้ารายการสุดท้ายค่ะพี่ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะคะ จังหวัดนครราชสีมาปีสามหกเหรียญเมตตามหานิยมนะคะพี่หลวงพ่อคูณรายการที่สามสิบห้านะคะ อ่ะ พี่ๆท่านใดนะคะรับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ได้ที่ วาย โอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ วาย โอ นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกโทรโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า นะคะพี่หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลยนะคะน้องอายพระบ้าน อี พี ที่สามสิบเก้าพระเลี่ยมกรอบสี่ร้อยบาทพระเหรียญสามร้อยบาทจัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า